ข้าผู้เป็นศัตรูกับคนทั้งเซิร์ฟตอนที่ 17 นายไม่จำเป็นต้องเข้าใจในอนาคตไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องของฉัน พวกเราจะข้ามสะพานนั้นเมื่อพวกเราไปถึง แล้วตอนนี้นายก็ได้ทำภารกิจที่ฉันมอบให้นายได้สำเร็จแล้ว นายอยากได้รางวัลเป็นอะไรล่ะ ฉันอยากจะได้รองเท้าบูทที่เหมาะกับฉันสักคู่นะ การแจ้งเตือนจากระบบขอแสดงความยินดีที่ทำภารกิจได้สำเร็จ ภารกิจการกำจัดนักผจญภัย คุณได้รับรางวัลค่าประสบการณ์ 200,000 ได้รับอุปกรณ์ระดับเงิน รองเท้าแห่งความเร็ว รองเท้าแห่งความเร็วระดับเงิน พลังป้องกัน 15-18 เลือด 800 ผลความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 8% เลเวลที่ต้องการเลเวล 22 รองเท้าบูทคู่หนึ่งสลักเครื่องหมายความเร็วเอาไว้ หากว่าสวมใส่มันจะช่วยทำให้อบอุ่นในฤดูหนาว และรู้สึกเย็นในฤดูร้อน ช่วยทำให้คุณเคลื่อนไหวได้รวดเร็วขึ้น ฉันได้รับอุปกรณ์ระดับเงินเพิ่มอีก1ชิ้นแล้ว ตอนนี้ฉันมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดของระดับแล้ว ฉันจะต้องเอาอุปกรณ์ที่ได้จากราชาหนูมาใส่ด้วย ปรมาจารย์แห่งความมืดแม่น้ำฤดูหนาว บอสระดับเงินเลเวล 22 เลือด 36,720 พลังโจมตี 1,170 ถึง 1,233 พลังป้องกัน 1,232 ถึง 2,522 ชื่อเสียง 18,000 โชคหนึ่งคำอธิบายผู้ทรยศที่ตกต่ำของฝ่ายแสง เขาเป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์ของเขาแดเนียลเนโครแมนเซอร์ ด้วยพลังที่เหนือกว่านักผจญภัยทั่วไป เขาเป็นหนึ่งในผู้บังคับบัญชาแห่งเมืองแห่งความมืด แม้ว่าพลังโจมตีจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนัก แต่เกราะป้องกันข้อมือเหล็กสีดำก่อนหน้านี้ของฉัน อยู่เพียงแค่ระดับทองแดงเท่านั้น สิ่งที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์ระดับเงินแล้ว ด้วยอัตราการเติบโตของอุปกรณ์ป้องกันระดับ 5 ดาว ฉันจะกลายเป็นเหมือนกับรถถัง ผู้เล่นทั่วไปไม่สามารถโจมตีฉันได้ อาจารย์มีอะไรที่คุณต้องการให้ฉันทำอีกไหมหือนายเป็นนักดาบมืดที่มีความสามารถพิเศษ นายอาจจะได้เรียนรู้ skill ที่แข็งแกร่งตามธรรมชาติเมื่อนายมีพลังเพียงพอ แต่นายจำเป็นต้องเรียนรู้พื้นฐานไม่ช้าก็เร็ว นี่คือจดหมายแนะนำไปที่หนองน้ำวิญญาณและค้นหานักดาบซอมบี้ ฉันมั่นใจว่าเขาจะสอนเทคนิคที่แข็งแกร่งให้กับนายแน่ ขอบคุณมากอาจารย์ คุณได้รับภารกิจนักดาบ undead นักดาบ undead ความยากระดับ 4 นักดาบ undead ลึกลับอาศัยอยู่ในหนองน้ำผี เดิมทีสร้างขึ้นโดยแดเนียล พลังของเขาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ทำให้เขาฟื้นความรู้สึกและกลายเป็นผู้ปกครองหนองน้ำแห่งผีนี้ ความต้องการของภารกิจมุ่งหน้าไปยังหนองน้ำแห่งผีและส่งจดหมายของแดเนียลให้กับเขา ว่าแต่อาจารย์หนองน้ำนี้อยู่ที่ไหนกันนะเนื่องจากเกมไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆบนแผนที่ แต่ต้องการให้ผู้เล่นสำรวจด้วยตัวเองแทน วิธีการสำรวจของฝ่ายมืดจึงไม่แตกต่างจากฝ่ายแสงนัก เดินต่อไปทางเหนือแล้วนายจะพบกับมัน ขอบใจมากอาจารย์ การแจ้งเตือนจากระบบคุณได้เข้าสู่หนองน้ำแห่งผี ศพเน่าระดับ monster ธรรมดา เลือด 80,000 พลังโจมตี 250-260 พลังป้องกันไม่ระบุความสามารถกัดฉีกบ้าคลั่งคำอธิบายศพของผู้ที่เสียชีวิตในหนองน้ำหีนี้ ได้กลายมาเป็นศพที่เดินได้ภายใต้อิทธิพลของรัศมีแห่งความเกลียดชังที่รุนแรง พวกเขาเกลียดสิ่งมีชีวิตและมองว่าสิ่งมีชีวิตเป็นศัตรูของพวกเขา ฉันไม่เห็นระดับของพวกเขาและพลังป้องกันของพวกเขาเลย ดังนั้นพวกเขาน่าจะต้องเป็น monster ที่เลเวล 28 เป็นอย่างน้อยแน่ แต่ฉันสามารถเห็นสถิติอื่นๆของพวกเขาได้เกือบหมด อาจเป็นเพราะว่าความแข็งแกร่งระหว่างเราไม่ได้แตกต่างกันมากนัก ด้วยพลังป้องกันของฉันสูงถึง 252 พวกผีพวกนี้ไม่น่าจะก่อให้เกิดปัญหากับฉันได้นะ ขอแสดงความยินดีที่ประสบความสำเร็จในการจัดการกับพวกซอมบี้ และได้รับค่าประสบการณ์ 6,563 พวกมันไม่ได้แข็งแกร่งมากนะ แต่ก็ให้ค่าประสบการณ์ที่ดีเลยแฮะ ตอนนี้ฉันต้องการค่าประสบการณ์ 28,000 เพื่อเลื่อนเลเวล ดังนั้นการฆ่าพวกซอมบี้พวกนี้ไม่เกิน 300 ตัวก็น่าจะเพียงพอ ฉันจะให้พวกมันเป็นหุ่นฝึกหัดของฉันละกัน ครึ่งชั่วโมงต่อมา ขอแสดงความยินดีที่เลื่อนเลเวลไปเลเวล 23 นักดาบ undead คนนั้นอยู่ที่ไหนกันนะ แม้ว่าฉันจะทำเครื่องหมายตลอดทางแต่แผนที่ก็ใหญ่มากจนยากที่จะค้นหานักดาบ undead มากนะ เดี๋ยวก่อน ฉันเข้าใจผิดแล้วภารกิจระบุว่านักดาบ undead มีความรู้สึก ดีล่ะถ้าอย่างนั้น นี่นักดาบ undead แดเนียลส่งฉันมาหานายน่ะ มองหาฉันอย่างนั้นหรือ แล้วเขาส่งนายมาทำไมกัน
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับ จบเรียบร้อยแล้วนะครับ กับตอนที่ 17 เรียกได้ว่า โอ้โห นักดาบของเราก็หล่อไม่เบาเลยนะครับ โอเค เรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ